ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าทูเม้า
แหมเริ่มต้นข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะด้วยเรื่องราวที่ชาวเน็ตเนี่ยกำลังเผือกกันอยู่ช่วงนี้เลยช่วงนี้มีชาวเน็ตเผือกเยอะนะหลายเรื่อง
เอาเธอมันเปิดกว้าง
หลังจากจบเรื่องของน้องปันปันไปใช่ไหมอันนี้ก็เผือกเรื่องอีกหนึ่งสาวอีกแล้วคุณ
ใช่ไหมฮะ เป็นเรื่องของใครอะเธอ
น้องเนยเนโกจัม
เอาเหรอ
อ่ะไปดูค่ะ <gasps> เนยเปิดใจเนยเนโกจัมหลังครอบครัวแฟนประกาศกร้าวถ้าจะแต่งงานกันจะตัดเอาจากกองมรดกนะ
เฮ้ย คือโหดอ่ะ
คุณพระคุณเจ้า
แป้ง
เสียง acting ฉันใหญ่มาก
ก่อนที่จะไปข่าวเนย
ว่า
สมมุติว่า เธอมีแฟนแล้วผู้ใหญ่ที่บ้านไม่ชอบบอกว่าถ้าคบกับผู้ชายคนนี้จะโดนตัดออกจากกองมรดกเธอจะโอเคเปล่าวะ
โอเคเพราะว่าไม่มีกองมรดกให้ตัด
โอเค โอเคอะเรื่องราวของเนย
ก็ เลยไม่ซีเรียสอะไร
โอ้โห
นะคะ <laughs> นี่แต่สาวคนนี้คุณเนยเนโกะจัมนะคะโอ้โหเรียกว่าเจอศึกหนักในครั้งนี้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนยนะคะก็กำลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนักบินนะคะซึ่งชื่อว่าคุณฤทธิ์กาชัยนั่นเองก็เป็นพี่ชายของคุณพิชกาชัยหรือว่าคุณพิชซีควิน
อืม หลายคนคงยังนึกไม่ออกนะครับว่าเอ๊ะเนยในกดจ้ำคือใครคุณผู้ชมจำเพลงนี้ได้ไหมอ่ะ
จำไม่ได้ เพลงอะไรอ่ะ
no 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 อย่างนี้ไม่ดี อ่ะ no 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 อย่างนี้ไม่ดี
พัตเต้นี้เหรอ
ไม่ได้เตะเกลียดกองมากเลยกองไม่ต้องได้ไหม
<laughs> ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นคู่แฝดกันเป็นเนยกับแจมใช่ไหมสองคนแล้วก็ออกผลงานหลากหลายชุดเลย
เออ เออ ใช่เยอะแยะมากมายนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุด
คือล่าสุดมีปัญหาดราม่ากันนะคะคือกระแสเนี่ยมันออกมาว่าคุณเนยเนี่ยจะประกาศมั่นสายฟ้าแลบในวันที่
มีปัญหาดราม่าซะแล้ว อืม
13 สิงหาคมนี้กับแฟนหนุ่มแต่ว่าล่าสุดเนี่ยน้องเนยก็ออกมาแก้ข่าวแล้วเรียบร้อยนะคะว่าเฮ้ยยังไม่ใช่นะ
ครับ หรอ
ไม่ได้ท้องด้วยไม่ได้ประกาศแบบมั่นสายฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยข่าวมั่วละไม่ใช่
ว้ายตายแล้ว
นางก็ออกมาโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วไอ้เขาบอกว่าแม่ฝ่ายชายนี่ไม่ปลื้ม
นางก็ออกมาปัดแล้วบอกว่าอุ๊ยพี่คะแค่ข่าวลืมเมาส์มอยหอยกาบค่ะ
เป็นไง อ้าว
นางก็ออกมาปัดแล้วนะ
อืมอ่า
แต่ยังไม่จบนะคะยังมีดราม่าตามมาอีกค่ะบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางญาติของฝ่ายชายนะคะคือทางคุณฤทธิ์เนี่ย
อุ้ยน่าดีจัง
ออกมาให้สัมภาษณ์นะคุณ
อืม
กับทางสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะคะว่า
ใช่ไหมฮะ
ทางครอบครัวเนี่ย ไม่เห็นด้วยนะคะและไม่ยินดีกับการแต่งงานหรือว่าจะคบหากันทั้งคู่เนี่ยฉันไม่โอเค
โอ้ยตาย เสียงจิกอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือใครเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่าญาติฝ่ายชาย
อ๋อย่าฝ่ายชาย
ไม่ได้ระบุว่าเป็นคุณแม่เป็นคุณป้าหรือยังไม่ได้ระบุ
อ๋อแต่เสียงคล้ายอย่างนี้ใช่ไหมคล้ายๆแป้งที่พูดใช่ไหม
ฉันเติมเสียงเอง
อ๋อเสียงแก่เนาะเออโอเค
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นี่เขาบอกว่าคบหากันเนี่ยได้แค่2 เดือนเองนะคะคุณนักข่าว
เฮ้ย
นะ
จริงเหรอวะ
ใช่แล้วจะแต่งงานกันเนี่ยดิฉันก็เลยบอกว่าอยากจะให้ศึกษากันมากกว่านี้ก่อนแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางน้องฤทธิ์เนี่ยก็กลับมาบอกอีกนะคะว่า
เออจริง
อยากแต่งงานให้เร็วที่สุดเพราะว่าผู้หญิงอ่ะท้อง
เอ้าทำไมอ่ะ เอ้าทำไมอย่างนั้นน่ะ
แต่ว่าไปไปมาๆนะสืบไปสืบมาก็บอกว่าอ่ะไม่ได้ท้องขึ้นมาอีก
อ้าว
นะอย่างไรก็ตามเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ท้องนี่มันนึกจะท้องก็ท้องแล้วก็นึกวันไหนนึกจะไม่ท้องก็ไม่ท้องเหรอ
กินยาสลายไป
ท้องไม่ใช่สิว <laughs> คิดเร็วนะเธอเนี่ย
ไม่ใช่ท้องเสีย แหม ไม่ทันนะ นี่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะคะสาเหตุที่ผู้ใหญ่ฝ่ายชายไม่ปลื้มเนี่ย
ทำไม
ก็แว่วๆมาว่าน้องเนยเนี่ยเขาเคยถ่ายแบบเซ็กซี่อูฟู
อะไรอีกอะ ทำไม แล้วไง
แล้วก็มีการควงคนนั้นคนนี้ทั้งที่ยังคบหาอยู่กับทางน้องฤทธิ์อยู่ด้วย
คืออีกประเด็นหนึ่งเว้ยพี่ได้ยินมานี่เขาเมาส์มานะ
อันนี้ทางด้านของ ญาติฝ่ายชายเขาให้สัมภาษณ์ไว้
อันนี้ญาติฝ่ายชายเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า คุณเนยเนี่ยเคยมาหาฝ่ายชายคุณฤทธิ์ใช่ไหมที่บ้านตอนที่คุณฤทธิ์ไม่อยู่แต่คุณเนยก็แบบว่า
ค่ะ จ้ะ
อันนี้เขาเมาส์มา ไม่ทักทายญาติเลยว่าที่นั่งอยู่ข้างล่างพอมาถึงบ้านก็สะบัดก้นขึ้นไปรอบนห้องอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช่ไหมเธอ
นะแล้วก็บอกว่าโดยในวันที่ 13 สิงหาคมเนี่ยพ่อของคุณฤทธิ์ก็จะไปพูดคุยกับครอบครัวฝ่ายหญิง
เออ
แต่ว่าคนอื่นๆในครอบครัวเนี่ยไม่ได้ยินดีในเรื่องนี้นะคะขอแจ้งให้ทราบก่อนและหากว่าถ้าจะมีการจัดงานแต่งงานขึ้นเนี่ยก็ยืนยันนะคะดิฉันยืนยันว่าจะไม่มีคนในครอบครัวเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอ
ไปร่วมงานด้วยแน่นอนค่ะคุณนักข่าว
ขนาดนั้นเลยเหรอเธออุ้ยตายแล้วล่าสุดอ่ะ
นะคะ รวมถึงนี่เขาบอกว่าฤทธิ์เนี่ยต้องเปลี่ยนนามสกุลด้วยและย้ายออกจากบ้านและกองมรดกเนี่ยขออนุญาตตัดไปเลยนี่เป็นการให้สัมภาษณ์
อะไร ไว้
กับนักข่าวสื่อหนึ่งนะจากคนในครอบครัวของคุณฤทธิ์
ใช่ไหมอันนี้อีกสื่อหนึ่งใช่ไหมไปดูอีกสื่อหนึ่งไหม
ค่ะ
ทางด้านของขออนุญาตหยิบยกนะฮะ
ค่ะ
มติชนออนไลน์ได้สอบถามเรื่องราวไปยังคุณเนยบ้างนะฮะซึ่งเธอก็ได้เปิดใจ ดังต่อไปนี้นะฮะอันนี้คือข้อความจากคุณเนยสวัสดีครับคุณเนยเนโกจัมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ no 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 ในกดจำเองค่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องนะคะ
<laughs> ไม่ต้อง no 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 ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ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 แค่ no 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 3 คำ 4 คำนี่เพี้ยนนะฮะเนโกจัมนอนน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> โดเรมีฟาซอนขออนุญาตท่องโน้ตแป๊บหนึ่ง
เออ เดี๋ยวมีฟัดซอนมา
เข้าเลยค่ะเวลาไม่มากค่ะ
เอาข่าวนะคะคำถามนะคะคุณเนยมีข่าวว่าญาติคุณฤทธิ์เนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยินดีที่น้องเนยแล้วก็ฤทธิ์เนี่ยจะคบหาดูใจกันแล้วก็มีแพลนแต่งงานกันอันนี้ได้ข่าวไหมคะเนี่ย
อันนี้เนยก็รู้นะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรค่ะพี่
ทางนั้นให้สัมภาษณ์ว่าถ้าแต่งงานกันเนี่ย อันนี้ญาติคุณฤทธิ์นะคะเขาจะไม่ไปร่วมงาน
อุ๊ย
และจะไม่ให้คุณฤทธิ์หรือ คุณเนยใช้นามสกุล
อุ๊ย
กาชัย
ค่ะ
พร้อมตัด ฤทธิ์ออกจากกองมรดกอันนี้ทราบไหมคะ
หรอคือไม่ใส่ซองด้วยใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่มาเลย
ตัดออกกองมรดกคือไม่ต้องคิดถึงซองแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเนยก็ไม่ได้อะไรนะคะ
ค่ะ
คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะพี่เฟรนทุกอย่างเนี่ยเนยยืนยันว่ามันโอเคดี
ยังไงอะคะ
อืม
ตกใจไหมคะกับคำสัมภาษณ์ของญาติฝ่ายชายที่ค่อนข้างรุนแรงมาก
ค่ะ ก็ตกใจนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ทุกอย่างยืนยันนะคะ
ว่า
ยังโอเคค่ะเออ
ค่ะทางญาตินั้นให้ข่าวว่าตอนนี้ยังโอเค
ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตอนให้ข่าวว่าตอนแรกเนี่ยรีบแต่งเพราะว่าคุณเนยเนี่ย เบนโลโบตัน
ค่ะ อยากจะมันคอเกต
ไม่ใช่ค่ะท้องค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ตอนหลังบอกว่าอุ้ยตายแล้วไม่ท้องสรุปว่าท้องหรือไม่ท้องคะ
ไม่ได้ท้องค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคอยู่ค่ะ อืม
คิดว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่ชอบคุณเนยทางฝ่ายผู้ชาย
อันนี้เนยก็ไม่ทราบนะคะ อย่างที่เนยได้แจ้งไปแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรยังโอเคอยู่อะค่ะ เออ เข้าใจไหมคะพี่
เหตุผลที่ไม่ชอบเนี่ยขออนุญาตถามต่อนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวเก่าของคุณเนยหรือเปล่าก็เลยไม่ชอบไม่เปิดใจให้เราหรือเปล่า
อ่าค่ะ อืม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะพี่เนยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในมุมของเนยเนี่ยคือเนยปกติคือเนยทำงานแบบตรงนี้ค่ะพี่เนยเป็นดารานะคะเป็นนักร้องอะค่ะก็ต้องมีคนเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจก็ธรรมดาเนอะ
เฮ้ย
อืม
อ่ะคบกันได้3 เดือนแล้ววางแผนแต่งเนี่ยมันเร็วไปไหม
สำหรับเนยกับคุณฤทธิ์เนี่ยมองว่าไม่เร็วนะคะคนอื่นอาจจะมองว่าเร็วนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยเราก็รู้ว่าเราคบกับใครรู้สึกยังไงนะ
ใช่ไหมฮะ
คือเนยต้องการคบแบบจริงจังแต่งงานมีครอบครัวค่ะพี่เนยก็คือค่อนข้างมั่นใจอะนะ
แล้วอย่างนี้มันเริ่มมีปัญหาเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
จะเข้าหาผู้ใหญ่ทางฤทธิ์มากขึ้นหรือเปล่าคะคุณเนย
ก็ไม่มากขึ้นไม่น้อยลงค่ะปกติค่ะพี่เท่าที่เป็นอยู่พอ
แล้วตั้งใจที่จะไปขอขมาจะไปเคลียร์ไหมจากข่าวที่ญาติบอกว่าไม่ชอบ
อืม ไม่ค่ะไม่ค่ะทุกอย่างยังปกติดีนะคะ ยืนยันว่าเคยกินข้าวกับที่บ้านพ่อแม่เขาน่ารัก friendly ดีค่ะพี่ อุ๊ยขออนุญาตแทรกนิดนึงแต่ว่าน้องเนยสัมภาษณ์แบบนี้แต่ทางด้านฝ่ายญาติของคุณฤทธิ์เนี่ยยืนยันนะว่าไม่เคยมากินข้าวกับเขานะครอบครัวเขาอะแต่น้องเนยบอกเคยไปกินนะ
อะไรอีกอะ นี่เธอแลดูมันสนุกมากเลยนะ
ฉันตามอ่านมาในกระทู้เนี้ย
ล้อตาจะมีประกายเหมือนตาเพชรเลยอ่ะ
ใช่มันใส่คอนแทคเลนส์ขึ้นมา
ใช่ไหมฮะ
มีคำถามอื่นไหมคะเนย่รีบนิดนึงค่ะ
นี วันที่ 13 สิงหาเขามีข่าวลือว่ามีข่าวว่าพ่อของฤทธิ์จะเข้ามาคุยกับครอบครัวของเราเนี่ยจริงไหมเรื่องแต่งงานน่ะ
เนยไม่รู้นะคะเอามาจากไหนเรื่องวันที่เนี่ยคือจริงๆเนยไม่รู้นะคะเรื่องวันที่อะไรเนี่ยไม่ทราบอะค่ะ
อ้าว สรุปแล้ววันที่13คือยังไม่มีงานแต่งใช่ไหม
ไม่มีกินข้าวเฉยๆเบาๆกรุบกริบธรรมดาค่ะพี่
อ้าว
ยังไม่แต่งนะ
ก็คือนัดเจอกันอันนี้คุณเนยบอกใช่ไหม
ก็แค่นัดเจอกันกินข้าวเฉยๆแต่ไม่มีอะไรน้องเนยกล่าวไว้
คือที่มอง
เนยรีบไปเลยนะคะโอ no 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 สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เนยเดี๋ยวเพิ่งเนยอย่าเพิ่งไปเนยไปก่อนก็ได้เผื่อมีงาน
ทำไม ไปแล้วนะ
เนยนี่อายุประมาณเท่าไหร่วะ
นี่ไงน้องเกิด2532เท่าชั้น27
ยิบ เอาเท่าฉันแล้วทำไมน้องเกิด <laughs> มันเกิด2532 27
ลืมไปตอนแรกที่ว่าเป็นน้อง อ๋อนางเกิดธันวาไงเป็นน้องอยู่
เอาเป็นน้อง
2532นะคะ
คบกันได้3 เดือนละ
2 เดือน3 เดือน
เธอคิดไหมสมมุติว่าคบใครได้3 เดือนเธอคิดที่จะแต่งไหม
ไม่นะแต่ว่าเคยมี ข่าวหรือว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยมีเหมือนกันกับการที่แบบคบหากันแค่3
มีใช่ไหม
เดือนแล้วแต่งงานกันอะไรเงี้ยก็มีหลายคู่เหมือนกันนะที่เคยเจอ
แต่ว่าแรกๆเธอรู้สึกไงอะสมมติอันนี้ไม่เกี่ยวกับเนยแล้วนะสมมติว่าคบ1
อ่า
เดือน2 เดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
ฉัน happy นะ
อ่า
ฉันรู้สึกแบบว่าความรักเป็นสีชมพูเลยอะ
รู้สึกแบบว่าแบบอะไรก็ดีไปหมด
ฉันพร้อมเออฉันพร้อมเว้ย
น้ำต้มผักก็ว่าหวานใช่ไหม
คงไม่อดอยากขนาดนั้นอะ
อ่า
คือกินอะไรก็อร่อยแค่นี้ก็พอ
ค่ะข้าวสารกรอกหม้อมีอยู่ ใช่ไหมคะ
ไปเลี้ยงนอก
<laughs>
<laughs> ก็แบบว่ารู้สึกแบบว่า
เออ
เคยมีอารมณ์เหมือนกัน
happy ดีดา
เออ2เดือน 3 เดือนอยากแต่งงาน
อย่าแต่งงานอะไรเงี้ย เหมือนเพื่อนฉันเลยคนนั้นน่ะเขาเพิ่ง3 เดือน
ชี้ทำไมชี้ได้ทำไม
จะไปขอแฟนแต่งงาน
กี่เดือนเขาไปกี่เดือน
3 เดือนจะไปขอแต่งงานบนเรือยอชต์เว่นเวอร์อลังการ
โอ้ใช่ไหมตอนนี้คบกันอยู่ไหม
ก็คบกันอยู่ก็ยังไม่แต่ง <laughs>
สิสู้ฉันไม่ได้3 เดือนกะแต่งงาน
เออ เออก็จะผู้ชายเหมือนกันไง
ฟังก่อนไหมล่ะ
อ่าเร็ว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 
ผู้หญิงสิ
อ่า
ไม่ได้แต่งว่ะ
หรอแล้วตอนนี้เลิกกันยัง
โอ้ยไปไหนตอนไหนเล่า
หรอคือเหมือนมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบคุณจะว่าอย่างนั้น
อารมณ์
คุณจะสื่ออย่างนั้น
มันต้องสิต้องอยู่ดูระยะยาวแต่มันก็มีแหละบางคนที่เขาคบกันแบบ2
อืม
เดือน3 เดือนแล้วเขาพร้อมจะแต่งอันนี้ก็มีแต่ว่าเนยเองก็2532อ่ะ
มี อันนี้ก็มี อายุก็ถือว่ายังไม่มากพอเนาะอาจจะน้อยอยู่
2532อันนี้แต่ว่าความรักมันก็ไม่เข้าใครออกใครเราก็ไม่ได้เมาส์นะแต่อันนี้เรามองโดยรวมหลักๆใหญ่ๆมุมกว้าง
นะคะ อืม ค่ะ หลายๆคนบอกว่าอยากจะทราบประวัติคุณเนยนิดนึงก็เลยเราให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันเนาะสำหรับน้องเนยแล้วก็น้องแจมนี่นะคะบอกเลยว่าก็ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินในสังกัดของ
ๆใช่เหรอ
RS เนี่ยเขาก็เคยประกวดหลากหลายนะคุณนะเคยประกวดKPN
พูดอะไรเหรอ
Award ด้วยนะคะ เข้ารอบ10 คนสุดท้ายนะจ๊ะจะบอกให้อย่าเมา
เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สุดยอดจริงๆนะคะแล้วก็
จริง
จนมีแมวมองของทางค่าย RS เนี่ยดึงตัวไปนะแล้วก็ให้ไปติดต่อเป็นศิลปินคู่ดูโอนี่อย่างนี้เลยเนโกจัมเมื่อสักครู่จะเห็นภาพเป็นชุดก่อนใช่ไหมคะเราจะจำไม่ได้ว่าเฮ้ยคนเดียวกันเปล่า
ใช่
อันนี้คือเนยแจมใช่ไหม
เนยกดใช่เนยแจม เนยแจม
มาไกลมากเนยแจ
ใช่มีฮะ
มไปไกลด้วยเกาหลีใช่ไหม
เดี๋ยวเราให้ข่าวเย็นๆก่อนเดี๋ยวอาจจะ phone in เนย
ใช่ไหม
phone in เรื่องศัลยกรรม
ไม่เกี่ยวบอกเนยไว้เบื้องต้นเลยว่าเราไม่เกี่ยวกับข่าวนะคะเนย
ไม่เกี่ยว กับข่าวเนยไม่ทำลายเนย
และไม่ทำอะไรเนยนะคะ
เนยโบท็อกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
นี่เขามีเนื้อเพลงให้เธอร้องด้วยนะเห็นไหมเนี่ย
ไหนคะ
เนื้อเพลงเพลงปูเห็นไหมด้านบรรทัดล่าง
นี่เดี๋ยวโอ้ยนี่ไงฉันจำได้มันจะขึ้นแบบว่าตึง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 อันนั้นเนอะอย่างนี้ไม่ดีฮะนะอันนั้นเนอะอย่างนี้ต้องใส่ไม่ดีนะเนอะเนอะอย่างนี้น่ากลัวว่าจะเป็นฝันร้า
ลองสิ พอค่ะ
ยอันนั้นเนอะอย่างนี้ไม่เอาฮะนะอันนั้นเนอะสงสัยไม่เอาอันนั้นเนอะ
พอ <laughs> พอไหม
พอ
สังเกตว่ากล้องจะไม่ตัดมาที่หน้าพี่เฟรนนะเพราะว่าคนดูเนี่ยอาจจะกลัวได้
เธอ ไม่ใช่ฉันมีเหตุผล
ก็เลยใช้ภาพน้องเนยน้องแจมเนี่ยบังหน้าไปก่อนแล้วเป็นเสียงเธอ
ฉัน มีเหตุผล
ว่า
เวลาฉันร้องเพลงเก่าๆเนี่ยฉันนึกถึงแบบมันฟินอ่ะ
มันฟินใช่ไหม
ฟินกับมันเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยนี่เขามีพี่น้อง3คนใช่ไหม
นะคะ มี3คนใช่ใช่ใช่
มีอีกคนนึงไอ้
พิกเลต
พิกเลตอันนี้วงอะไรนะ
พิกเลตนี้เป็นชูการ์อายชูการ์อาย
ชูก้าชูก้าอาย ชูก้าอายนี่ร้องเพลงอะไรวะลืม
เขาก็เป็นค่ายเดียวกันหมดเลยเนาะ
ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกัน
ลิขสิทธิ์ก็มาแล้วนะ พอแล้วไหม
<laughs> ขอโทษ
นะ ก็สำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมสรุปนิดนึงนะก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังงงกันอยู่นะคะชาวเน็ตก็กำลังงงว่าอ้าวน้องเนยตอบแบบนึงแล้วทำไมทางครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยตอบอีกแบบนึงแล้วสรุปแบบนี้เนี่ยยังไงกันแน่ล่ะท่าทางว่าจะไม่
<laughs> ทำไม
happy แล้วแหละคู่นี้เขาก็บอกมา
แต่ ก็คบกันได้ละ
ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้แต่งก็ถ้ารักกันจริงก็คบกันไป
ดูกันไปก่อน
ดูกันไปก่อน
นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยกันละกันนะคะขอบคุณข้อมูลข่าวกันด้วยนะคะมติชนออนไลน์นะคะแล้วก็ภาพประกอบจากอินสตาแกรมของคุณเนยด้วยนะคะ
ครับช่วงหน้าไปดูความน่ารักของน้องวันใหม่ กับคุณบอยนะครับควงคู่กันถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายอะไรถ่ายนิตยสารเหรอ
ไทยแฟชั่น
ถ่ายแฟชั่น
ค่ะ ไทยแฟชั่นขึ้นปกนิตยสาร
อะไรนะ
แฟชั่น เราต้องมีแบบเสียงแบบขึ้นมานิดนึง
สำเนียงไม่ได้อะ
ต้องยังไงคะ
แฟชั่น
แฟชั่น
ใช่
ไอแลนด์
<laughs>
ฮะ ฉันหิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวนี้คิดเร็วจังอ๋อเหรออ่ะฟังเพลงกันก่อนดีกว่านะครับ เพลงนี้เป็นเพลงประกอบละคร บางระจันทางช่อง3ที่นำมาทำใหม่
บางระจันเวอร์ชันนี้ที่ทำเนี่ยเห็นว่าได้รางวัลเยอะเลยนะใช่ไหมเวอร์ชันละครเนี่ยที่มีคุณเต้ยพงศกรใช่ไหมเป็นพระเอกแล้วก็มีน้องวาวาใช่ไหม
ใช่ ใช่
วาวา
ใช่
เห็นแวบๆแต่ไม่ได้ดูเรื่องเนี้ยแต่เห็นแต่ทราบข่าวได้รางวัลเยอะ
เยี่ยงไรถึงไม่ดู
เธอดูเหรอ คือ
ดูสิ
ทีมงานแซวบอกว่าดูเพราะว่าเขาถอดเสื้อทั้งเรื่องละสิก็เลยดูใช่ไหม
กับเพลงเพลงนี้นะครับเพลงที่มีชื่อว่าพรานรักครับ
พรากรักค่ะ
พรากรักครับขออภัย
ค่ะ อะไรอ่ะคุณโอ้ยจากพี่เจนนิเฟอร์คิมนั่นเองนะคะแล้วก็ตามมาด้วยคุณอาพรศักดิ์ส่องแสงค่ะรักแท้แพ้ทุนนิยมค่ะ อ่ะปิดท้ายนะพี่สาวเธอพี่สาวเธอ
อีกสุดท้าย ใจใหม่ ดาวมายุรีครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง